เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย และประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย
ทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ากราบบังคมทูลรายงาน
เสด็จพระราชดำเนินไปยังหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ
ความเป็นมาของหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม
ทอง ไทยฉัน
โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินจำนวน ยี่สิบสามไร่
เลขาธิการสภากาชาดไทย
สามงานหกสิบเก้าตารางวา
เหรัญญิกสภากาชาดไทย
ณตำบลนครปฐม
ผู้บัญชาการทหารเรือ
หลังจากการก่อสร้างอาคารเรียบร้อยแล้ว
เลขาธิการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย
มูลนิธิได้เริ่มจัดทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอ
และคณะกรรมการอำนวยการเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย กราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ และกราบบังคมทูลเบิกผู้มีอุปการะคุณ เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกจำนวน เก้าสิบเก้า ราย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกดปุ่มไฟฟ้า เปิดแพรคลุมป้าย หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ และทรงปลูกต้นจำปีสิรินธรจำนวนหนึ่งต้น ต่อมาเสด็จเข้าอาคารหอประชุมทัศนีปไทยฉัน ทอดพระเนตรนิทรรศการหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ อาทิ ประวัติของหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ อาคารบริการภายในหมู่บ้านเด็กในความอุปการะของมูลนิธิ ที่พักในหมู่บ้าน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ทรงทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์และผลงานของเด็กในความอุปการะของมูลนิธิ
พัน
จากนั้นประทับรถไฟฟ้า ทอดพระเนตรบ้านพักเด็ก และฐานการเรียนรู้ต่างๆ
หวานแล้วก็เอามาทำเป็น
อาทิ ฐานเรียนรู้ด้านการเกษตร
เพื่อจะให้น้ำหวาน
การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงไก่และเป็ดอารมณ์ดี การปลูกผักสวนครัว การผลิตปุ๋ยหมัก โรงเรือนเกษตรแม่นยำปลอดภัย สำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพด้านเกษตรอัจฉริยะ ตู้อบแห้ง
ข้าวโพดอ่อนเขาเรียกข้าวโพดแอนะคะ
พลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาเป็นต้น
เราจะลึกเข้าไปจะมีสมุนไพรเอาไว้ใช้
หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรตินางทัศนี
วัตถุดิบถ่ายรูป หลัง
ผไทฉัน
หลังจากทางนี้ไปแล้ว
ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
เราก็ทางซ้ายมือ
ถวายที่ดินจำนวนยี่สิบสามไร่สามงานหกสิบเก้าตารางวา
เราจะเป็นเรื่องของผักคีโฮ ที่ฝังคงคืนด้วยว่าเอาเศษผักมาใส่ไว้ตรงกลางเหมือนพวงกุญแจ
ณตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
แล้วก็เอามีน้ำชีวภาพใส่ลงไปสมุนผักก็จะอยู่รอบๆ
ให้กับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เพื่อจัดสร้างหมู่บ้านสำหรับเด็กชายในความอุปการะของมูลนิธิที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป และจัดทำศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และได้รับพระราชทานตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชทานชื่อโครงการ หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ